Good morning, students. Welcome to English class with Teacher Suthira ค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ ในบทเรียนที่ สอง ค่ะ และในวันนี้เราจะเรียนเรื่อง Reading and Spelling two ค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ Let's go! ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง Reading and Spelling two ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะรู้จักอักษรและก็เสียงของตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ค่ะ แล้วนักเรียนยังบอกความหมายของคำศัพท์ที่เราจะเรียนในวันนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วนักเรียนยังสามารถอ่านออกเสียงสะกดคำ คำที่ผสมด้วยสระเอะอ่าและยังอ่านถูกต้องตามหลักการอ่านด้วยค่ะ ค่ะนักเรียนคะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนสะกดคำนะคะ นักเรียนต้องมาเรียนรู้เสียงของตัวอักษรก่อนนะคะอ่าซึ่งคุณครูสอนไปแล้วในบทเรียนที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนอีกครั้งค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ B เสียงของตัว B คือ B มันเท่ากับตัวบอใบไม้ในภาษาไทยนะคะอ่าให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ B B นะคะ C K อ่าเท่ากับคอควายค่ะ D D เท่ากับดอเด็กนะคะ F for fun ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากค่ะ คือการฝึกสะกดคำ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการประสมคำด้วยสระเอะค่ะ ก็คือตัว e ออกเสียงเอะค่ะ ซึ่งออยู่ในใบความรู้ที่สองของนักเรียนนะคะะเรามาดูกันตัว e ออกเสียงเอะค่ะ สระเอะบ้านเรานะคะ เอะอ่าเมื่อตัว e ออกเสียงเอะมาผสมกับเสียงตัว n ออกเสียง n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  อ่าการผสมคำก็คือการเอาเสียงเขาเรียกว่าหน่วยเสียงมาเรียงกันนะคะทำให้เกิดการเชื่อมเสียงเป็นเสียงใหม่นะคะอ่าอย่างเช่นตัวนี้นะคะ e ออกเสียง a มาผสมกับ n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  อ่าทีนี้ en อ่านว่า n นะคะ เราจะนำ n ไปไปผสมกับพยัญชนะต้นนะคะ ทีนี้นะคะตัว h h ออกเสียง h h ผสมกับ n h n hen h n hen hen แปลว่าแม่ไก่ค่ะอ่ะ เรามาดูตัวต่อไปนะคะ อ่าอ่าคำนี้นะคะ A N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  ผสมกับ P P N pen pen ปากกาค่ะ pen ยังแปลว่าคอกได้ด้วยนะคะ คอกสัตว์ หรือว่าเล้านะคะ ตัวต่อไปค่ะ T N ten T N ten ten แปลว่าสิบค่ะ ตัวต่อไปค่ะ M M ออกเสียง M M N men M N men men แปลว่าผู้ชายหลายคนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาอ่าน family words กันค่ะ เรามาเริ่มที่ N family ค่ะ คำแรกนะคะ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ hen pen men ten den fen yen zen ken อ่า ต่อไป ed family ค่ะ คำแรกนะคะ bed red fed และนะคะ คือการเรียนรู้ความหมายของคำค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่คำแรกค่ะ hen แปลว่าแม่ไก่ค่ะ pen pen แปลว่าปากกา และก็ยังแปลว่าคอกสัตว์ หรือว่าเล้าสัตว์ได้ด้วยค่ะ ten สิบค่ะ men ผู้ชายหลายคนค่ะ pet สัตว์เลี้ยงค่ะ net ตาข่ายค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเรียนรู้ sight words กันค่ะ sight words คือคำที่เจอบ่อยๆในภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำที่ให้นักเรียนอ่านเป็นคำนะคะ โดยไม่ต้องสะกดคำค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำ sight words กันค่ะ มาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างค่ะคำแรกนะคะ A อ่านว่าอะค่ะ เราใช้อะนำหน้าคำนามที่มีจำนวนหนึ่งค่ะ หรือเขาเรียกว่าคำนามเอกพจน์นะคะ อย่างเช่น a cat แมวหนึ่งตัวค่ะ a man ผู้ชายหนึ่งคนค่ะ เรามาดู sight words คำต่อไปนะคะ คือคำว่า the ค่ะ the สามารถใช้นำหน้าคำนามที่มีจำนวนหนึ่ง แล้วก็ใช้นำหน้าคำนามที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ หรือเขาเรียกว่าคำนามพหูพจน์ค่ะ อย่างเช่น the cat แมวตัวหนึ่ง the cats แมวหลายตัวนะคะ the ใช้นำหน้าคำนามเพื่อชี้เฉพาะเจาะจงนะคะว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งไหนอันไหนนะคะ หรือแมวตัวไหนนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เราจะเรียนรู้การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ ให้เป็นคำนามพหูพจน์ค่ะ คำนามเอกพจน์คือคำนามที่มีจำนวนหนึ่งค่ะ อ่า ส่วนคำนามพหูพจน์คือคำนามที่มีจำนวนสองขึ้นไปค่ะ อ้าว ทีนี้วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ ให้เป็นคำนามพหูพจน์เป็นยังไงนะคะ อ่า เรามาดูที่ตัวแรกนะคะ A boy เด็กผู้ชายหนึ่งคนค่ะ อ่า เมื่อเปลี่ยนเป็น เด็กผู้ชายหลายคนนะคะ เราจะเติม s ที่หลังคำนามนะคะ จาก a boy เปลี่ยนเป็น boys นะคะ นักเรียนต้องออกเสียงตัว s ข้างหลัง boys นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมาเรียนรู้ความหมายของคำนะคะ จาก story ค่ะ วันนี้คุณครูนำเรื่อง Hen in the pen มาฝากค่ะ Hen แม่ไก่ in the pen แม่ไก่ในเล้าค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ The hen the hen แม่ไก่ค่ะ The men the men ผู้ชายหลายคนค่ะ The pen the pen เล้าค่ะ The hen is in the pen ค่ะ แม่ไก่อยู่ในเล้าค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียน คุณครูจะดูว่านักเรียนสามารถนำความรู้ที่เราได้เรียนไปแล้ว ไปใช้ได้ไหมนะคะ โดยการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดค่ะ เรามาดูกันค่ะ ค่ะนักเรียน และนี่คือแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ อ่า ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ให้ตรงกับรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ อ่า วันนี้นะคะนักเรียนเราเรียนรู้เรื่องสระเอะนะคะ อ่า แล้วยังมีตัวสะกดต่างๆ อย่างเช่น N สะกด T B G M D สะกดนะคะ แล้วแต่ละตัวสะกดเนี่ยยังเป็นคำศัพท์ต่างๆ อย่างเช่น แม่ไก่ค่ะ คำศัพท์คืออะไร ให้นักเรียนนำคำศัพท์มาเติมให้ตรงกับภาพนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่สองค่ะ ฝึกทักษะการเขียนค่ะ ให้นักเรียนฝึกเขียนประโยคที่กำหนดให้ตามรอยประและฝึกเขียนด้วยตัวเอง อ่า คุณครูกำหนด ประโยคมาให้นะคะ อ่า แล้วบรรทัด ถัดมาเนี่ยให้นักเรียนเขียนตามรอยประค่ะ แล้วก็บรรทัดที่มีลูกศรนะคะ นักเรียนต้องเขียนด้วยตัวเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้สวยงามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดที่สามค่ะ เป็นแบบฝึกทักษะการอ่านคำค่ะ ซึ่งจะมีคำทั้งหมดอยู่ ยี่สิบ คำค่ะ ให้นักเรียนอ่านคำนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาททับตัวอักษรหน้าคำศัพท์ที่สัมพันธ์กับภาพ หรือว่าตรงกับภาพนะคะ อย่างเช่นคุณครูกำหนดรูปเตียงมาให้นะคะ คำศัพท์คำไหนแปลว่าเตียงให้นักเรียนกากบาทนะคะ ค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาสรุปร่วมกันค่ะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนรู้สระเอะค่ะ แล้วยังมีตัวสะกดต่างๆ อย่างเช่นตัว N สะกดนะคะ มีคำศัพท์ที่ตัว N สะกด อย่างเช่นคำว่า hen แปลว่าแม่ไก่ค่ะ pen ปากกาหรือว่าคอกสัตว์ค่ะ ten สิบค่ะ men แปลว่าผู้ชายหลายคนค่ะ ต่อไปนะคะ ตัว D สะกดค่ะ bed เตียงนอนค่ะ red สีแดงค่ะ ค่ะ และต่อไปนะคะ คุณครูจะมอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ งานที่หนึ่งค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งและก็สองนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ สองค่ะ ทำแบบทดสอบหลังเรียนค่ะ อันนี้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูค่ะ สามนะคะ ถ่ายคลิปการอ่านออกเสียงคำในแบบฝึกหัดที่สามค่ะ อันนี้ถ่ายคลิปนะคะนักเรียน แล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะ งานทุกงานนะคะ ส่งให้คุณครูที่ไลน์กลุ่มของเราค่ะ ค่ะ นักเรียนคะ คุณครูหวังว่านักเรียนคงจะไปฝึกฝนต่อที่บ้านนะคะ แล้วก็มีงานส่งคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็นักเรียนช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ อย่าลืมออกนอกบ้าน อย่าลืมสวมแมส แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะนักเรียน ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคน แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ค่ะ เราจะเจอกันในบทเรียนถัดไปในสัปดาห์หน้านะคะ See you again on next lesson นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ
Hen hen ten men pet net wet met bed red fed wet wreck Afternoon teacher. My name is กันทิกา อุโมสถวันนี้หนูจะมาอ่านภาษาอังกฤษใบความรู้ที่เจ็ดเรื่อง Hen in the pen. The hen, the men, the pen. The hen is in the pen.
H N hen P N pen T N ten M N men B E bed R E red Pet Net Wet. Met. In the pan. The hand. The man. The pan. The hand is in the pan. The hands are in the pan.
Head, pet, pet, met, pet, net, met, wet, met, red, fed, wet, let, bed, fed, cat.
A cat, a man, the cat, the cat. The cat is in the box. The cat is on the box. The cat is in the box.
H N hen P N pen T N ten M N men.
A cat, a man. The cat, the cat, the cat is in the box. The cat is on the box. เรื่อง Hen in the pen, hen in the pen. The hen, the man, the pen. The hen is in the pen.
A cat, a mat. The cat, the cat. The cat is in the box. The cat is on a box. The box. The cat is in the box.
Egg, bed, egg, ten, men, bed, net, wet, met.
Pen, ten, men, pace, nest.
The hen, the man, the pen, the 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 hen.
Hen,
Hen,
pen,
hen,
pen,
pen,
men.
T, net, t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 .